ค่ะเดี๋ยวเราเปิดมาดูด้วยกันนะคะในหนังสือยอห์นบทที่14ข้อ6นี่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่คริสเตียนส่วนใหญ่เข้าใจดีนะคะแล้วก็จำได้แม่นค่อนข้างมากเลย เป็นหนึ่งในข้อที่หลายครั้งเราจะเห็นตาม ป้ายที่แปะเอาไว้ที่คริสตจักรต่างๆด้วยนะคะข้อนี้พระเยซูเป็นผู้ตรัสเอาไว้พระองค์ได้ตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา คุ้นมากนะคะเป็นข้อที่เราฟังบ่อยๆเราได้ยินบ่อยๆจน บางครั้ง คำพูดนี้กลับกลายเป็นแค่สิ่งที่เราได้ยินไปเรื่อยๆจนเราไม่ได้ใช้เวลาตรึกตรองจริงๆเมื่อวานนะคะหญิงได้มีโอกาสช่วยแปลเอกสารอันนึงให้กับ น้องคนหนึ่งแล้วก็ไปเจอคำหนึ่งที่ใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะก็คือคำว่า storage ก็คือห้องเก็บของหรือว่าฝ่ายคลังฝ่ายเก็บของ ก็เป็นคำที่รู้มาตั้งแต่สมัยประถมแล้วก็ใช้มาเรื่อยๆไม่คิดว่าจะมีเดือนไหนไม่ได้ใช้คำนี้แล้วก็เป็นคำที่เรารู้จักกันดี แต่เมื่อวานนี้พอนั่งพิมพ์ไปแล้วก็นั่งมองมันไปแล้วก็เกิดอาการสงสัยว่า storage มันสะกดอย่างนี้เหรอ มันกลายเป็นคำใหม่ขึ้นมาที่เรานั่งมองมาแล้วเราก็รู้สึกมันคืออะไรมันแน่ใจหรือว่าสะกดถูก เปิดเช็คดิกกี่ทีมันก็ใช่คำนี้เหมือนกับเมื่อ ประมาณ 4-5 ปีก่อนคำว่าข้าวของเราอะค่ะขอไข่สระอาวอแหวนไม้โทข้าว นั่งมองนานๆเข้าแล้วตกใจข้าวมันสะกดอย่างนี้เหรอ ใช่เหรอ สิ่งที่เรามักจะเห็นเป็นประจำได้ยินเป็นประจำใช้เป็นประจำแต่บางครั้งถ้าเราได้นั่งพิจารณามันจริงๆเราอาจจะได้มีโอกาสเห็นมุมมองอะไรบางอย่างเริ่มที่จะเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้นด้วยทำให้เราบางครั้งต้องกลับไปนั่งทบทวนกลับไปเปิดไปเช็คดูอีกครั้งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีข้อพระคัมภีร์นี้คริสเตียนรู้จักดีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเรากลับมาย้อนดูดีๆนะคะว่าพระเยซูหมายความว่ายังไงตอนที่พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นทางนั้น ทางไหน เมื่อเรามาเป็นคริสเตียนนะคะพระองค์ทรงเป็นเส้นทางที่จะนำเราไปถึงพระบิดาได้ แต่ไม่ใช่แค่ว่าเรารับความรอดแล้วเราได้ไปถึงพระบิดาแล้ว พอแล้ว ต่อไปนี้เราใช้ชีวิตยังไงก็ได้ตามใจชอบ เมื่อเรามาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เมื่อเรากล่าวว่าพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเมื่อเราเลือกที่จะวางใจในพระองค์แต่เพียงผู้เดียว นั่นไม่ใช่เพียงเป็นเพียงแค่เรารู้แน่ว่าเราไปสวรรค์แต่พระองค์ทรงเป็นเส้นทางจนวันที่เราไปเหยียบบนพื้นสวรรค์ เส้นทางใดที่พระองค์ต้องการให้เราไป หนทางที่พระองค์วางเอาไว้ตัวอย่างของพระองค์ พระวจนะของพระองค์เส้นทางที่พระองค์ได้วางเอาไว้คือทางแห่งความชอบธรรม ทางที่เราต้องวางใจพระองค์ทางที่สวนกับกระแสของโลกนี้ทางที่สมองของเราฟังแล้วไม่เข้าใจ ทางที่เราอยากจะเถียง ทางที่เพื่อนเราตัดสินใจเลิกคบเรา แต่นี่คือทางนั้น พระองค์เป็นทางนั้นเท่านั้นดังนั้นเราต้องตัดสินใจว่าเมื่อเราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เราเลือกที่จะเดินในเส้นทางที่พระองค์วางไว้ให้เส้นทางของพระองค์ไม่ลึกลับซับซ้อนพระองค์เขียนเอาไว้ในพระคัมภีร์เล่มนี้แล้วพระองค์บอกแล้วว่าเป็นคริสเตียนปฏิบัติตัวยังไงบ้างละความกระวนกระวายดำเนินในความรักสรรเสริญพระเจ้ารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้วางเอาไว้ให้เป็นเส้นทางที่องค์พระเยซูคริสต์วางไว้ให้เราเลือกที่จะเดินตามเส้นทางที่พระองค์วางเอาไว้อยู่เสมอ แต่อย่างที่บอกนะคะพระองค์ไม่ได้เขียนเอาไว้ลึกลับซับซ้อนแต่มันสวนกระแสโลกเป็นทางที่แคบ เราต้องเข้มแข็งเราต้องรู้ว่าใครคือบุคคลที่เราใส่ใจมากที่สุดบุคคลที่เราแคร์ความคิดเห็นมากที่สุดบุคคลที่เราต้องใช้เวลานิรันดร์กาลด้วย เราแคร์เพื่อนวันนี้เพราะว่าเพื่อนบอกว่าออกไปปาร์ตี้กันเถอะ แต่เรารู้ว่าไปในที่แห่งนั้น ภาพลักษณ์ที่ออกมายิ่งสมัยนี้เนี่ยเราไม่มีวันซ่อนรูปถ่ายของเราได้เลย เรากะว่าไม่เป็นไรหรอกไปนั่งกับเพื่อนๆเผื่อจะโอเคมั้งเผื่อมีโอกาสเขานั่งดื่มเหล้ากัน4 ชั่วโมงเผื่อจะได้พูดเรื่องพระเยซูสักคำหนึ่งก็ยังดี ไม่ เส้นทางที่พระองค์วางไว้ให้คือพระองค์บอกว่าให้หลีกหนีเสียจากความชั่วการปรากฏของความชั่วดังนั้น เราเลือกที่จะไปที่ทางที่ตรงข้ามและถ้าเพื่อนเขาบอกว่าทำไมเราสวนกระแส เราไม่ใช่เพื่อนแท้เราไม่จริงใจเราลืมไปแล้วเหรอว่าเคยผ่านทุกข์สุขกันมาขนาดไหน และเขาก็เลือกที่จะเลิกคบเราเพราะเราเลือกเดินในทางของพระเยซู ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเส้นทางที่คุณเลือกพระบิดาพอพระทัยและเป็นเส้นทางที่พระองค์จะใช้คุณเป็นพยานต่อไปได้ อย่าทำลายคำพยานของตัวเองโดยผ่านทางการเลือกทางของคนอื่น ต่อมาพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นอะไรคะ ความจริง มีใครเคยโกหกบ้าง ตอนเด็กๆนะคะ สนุกมากเวลาอยู่กับเพื่อนๆเราจะโกหกนู่นโกหกนี่โกหกนั่นและเราก็คิดในตอนนั้นว่าเราเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลกแล้วแต่ผลปรากฏว่าแค่คำโกหกเนี่ยวันรุ่งขึ้นเรายังจำไม่ได้เลยว่าเราโกหกว่าอะไร และคำโกหกอยู่ได้ไม่ยืนนานไม่สามารถช่วยเหลือใครได้ ไม่สามารถช่วยแม้กระทั่งผู้ที่โกหกได้แต่พระวจนะของพระเจ้าถูกเขียนมานานมากขนาดไหนแล้ว เป็นที่พิสูจน์ครั้งแล้วครั้งเล่าตลอดนิรันดร์กาลมาแล้วว่าความจริงแห่งพระวจนะของพระองค์เกิดผลทุกครั้ง มีใครบ้างคะที่ทำตามพระวจนะของพระเจ้าเชื่อตามพระวจนะของพระเจ้าแล้วไม่ได้ผลเลย หญิงเคยเชื่อคนอื่นหญิงเคยท่องคาถาอื่นหญิงเคยไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆไป ขอบคุณพระเจ้านะคะเพราะว่าหญิงเป็นคนที่อดทนไม่ค่อยนานเท่าไหร่ หลังจากไปประมาณเดือนหนึ่งรู้แล้วว่ามันไม่เกิดผลแน่เพราะทดลองแล้ว คำของเขาเป็นเพียงแค่คำโกหก คำของเขามีแค่ล่อลวงที่จะรับอะไรจากเราไปแต่เมื่อหญิงเลือกเดินทางของพระเจ้าไม่เคยมีครั้งไหนที่พระเจ้าโกหก ความจริงแห่งพระวจนะของพระองค์เกิดผลเสมอเมื่อพระองค์บอกว่าพระองค์ประทานสันติสุขให้พระองค์ประทานให้ พระองค์บอกว่าพระองค์เทความรักลงมาให้เราเต็มเปี่ยมแล้วในวันที่เรารับความรอดความรัก นั้นก็ทำงานในชีวิตของหญิงโดยที่คนที่หญิงเคยคิดว่าชีวิตนี้ขอไม่มองหน้าได้ไหม เรากลับรู้สึกไม่ใช่แค่มองหน้าเขาได้แต่อยากทำดีกับเขาอยากเอื้ออาทรกับเขาอยากจะมีส่วนช่วยเหลือในชีวิตเขานี่คือความรักของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าบอกเป็นความจริงทั้งหมดดังนั้นพระเยซูบอกแล้วว่าพระองค์ทรงเป็นความจริง พระองค์ทรงเป็นพระวาทะพระวาทะมากำเนิดเป็นมนุษย์และพระวาทะถูกบันทึกไว้ในเล่มนี้เมื่อเราทำตามพระวาทะพระองค์ไม่ได้มุสา พระองค์เป็นความจริงพระองค์บอกอะไรเราสามารถเชื่อได้ตามนั้น และเชื่อว่าคริสเตียนหลายคนที่นี่นะคะรวมทั้งที่ดูในวิดีโออยู่ด้วยมีประสบการณ์มากกว่าหนึ่งครั้งแล้ว ว่าความจริงของพระเจ้านั้นคือความจริงที่แน่แท้และเที่ยงธรรมพระองค์ไม่เคยโกหกอะไรทั้งสิ้น ต่อมาพระเยซูบอกว่าพระองค์ทรงเป็น ชีวิต คำว่าเป็นชีวิตนะคะ ชีวิตของมนุษย์ถูกพรากออกไปจากมนุษย์ในวันที่มนุษย์ตัดสินใจที่จะทำผิดตามน้ำพระทัยของผิดจากน้ำพระทัยของพระองค์คือใน สวน สวนเอเดนพระเจ้าบอกว่าอย่าไปกินจากผลของต้นนั้น ต้นไม้แห่งการสำนึกในความดีและความชั่วพระองค์บอกอย่าไปกินมนุษย์ฝืนกินวันนั้นชีวิตซึ่งคือชีวิตแบบพระเจ้าออกไปจากเขา พระเยซูได้เสด็จมาเพื่อที่มนุษย์จะได้รับชีวิตนั้นอีกครั้งหนึ่งชีวิตของพระเจ้าที่จะเข้ามาหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันกับชีวิตของเราเป็นชีวิตที่นำมาซึ่งชัยชนะ เป็นชีวิตที่นำมาซึ่งพระพร พระเยซูได้ตรัสเอาไว้เช่นนั้นว่าพระองค์ทรงเป็นชีวิตดังนั้นเมื่อเราวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเราอธิษฐานรับเชื่อในพระองค์เราได้ชีวิตนั้นเข้ามา เราเลือกเดินในทางที่พระองค์วางเอาไว้ให้ เราเชื่อในความจริงแห่งพระวจนะของพระองค์ พระคัมภีร์ได้กล่าวเอาไว้เช่นเดียวกันนะคะในหนังสือยอห์นบทที่10ข้อ10ได้บอกไว้ว่าพระองค์เสด็จมาเพื่อที่จะประทานชีวิตและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ขอบคุณพระเจ้า ชีวิตหญิงยังไม่ครบบริบูรณ์ 100% นั่นแปลว่าหญิงยินดีที่จะรับพระพรจากพระเจ้าต่อไปเรื่อยๆมีอีกมากมายนักที่พระเจ้าต้องการจะประทานให้กับเราในทุกๆด้านและทุกคนที่เข้ามาอยู่ในพระองค์ชีวิตแบบพระองค์จะทำงานในคุณเป็นชีวิตที่ทำให้คุณเต็มเปี่ยมด้วยสันติสุขในยามที่ทุกอย่างดูวุ่นวายโกลาหล เป็นชีวิตที่ทำให้คุณสามารถที่จะดำเนินในความรักให้กับคนที่ทั้งโลกรังเกียจได้ เป็นชีวิตในแบบของพระองค์และในหนังสือยอห์นบทที่3ข้อ17พระองค์ได้บอกไว้ว่าพระองค์ไม่ได้ส่งพระเยซูมาเพื่อที่จะพิพากษาโลก พระองค์มาเพื่อที่จะช่วยกู้โลกนี้ให้รอด เมื่อเรารอดนั่นแหละคือชีวิตการพิพากษาคือความตาย ดังนั้นเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ให้เราได้มีโอกาสนะคะตรึกตรองพระวจนะของพระเจ้าด้วยอย่าเป็นเพียงแค่อ่านเอาสถิติฉันอ่านจบแล้ว3รอบฉันอ่านจบแล้ว7รอบฉันเป็นคริสเตียนมา7ปีอ่านจบไปแล้ว14รอบเธอล่ะ ไม่มีประโยชน์ ถ้าจะเป็นประโยชน์จริงกับคุณนั่นคือคุณเอาความจริงของพระองค์ก็คือองค์พระวาทะองค์พระเยซูคริสต์นั่นคือถ้อยคำของพระเจ้านั่งตรึกตรองเป็นประจำในแต่ละวัน ค่อยๆไปค่อยๆอ่านค่อยๆทำความเข้าใจและให้เราได้ใช้เวลาตรงนั้นที่จะดำเนินตามเส้นทางที่พระองค์วางไว้ให้ นั่นแหละจะเป็นการทำให้พระองค์ทรงโปรดพอพระทัยในเราได้และชีวิตของเราจะเป็นคำพยานให้กับพระองค์จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์เมื่อคนมองมาในชีวิตของเราเขาจะสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ขอบคุณที่องค์พระเยซูคริสต์ได้บอกเอาไว้แล้วว่าพระองค์ได้เสด็จมาพระองค์เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตเราเลือกชีวิตแล้วเราอยู่ในพระองค์และเราเลือกที่จะเดินตามเส้นทางนั้นที่พระองค์วางไว้ให้ซึ่งเป็นเส้นทางที่เราพบได้ในพระวจนะและพระวจนะของพระองค์เป็นความจริงลูกขอบคุณพระองค์ที่ชีวิตของเราในแต่ละวันจะได้รับการย้ำเตือนด้วยพระวจนะของพระองค์และเราจะเลือกดำเนินตามน้ำพระทัยของพระองค์อยู่เสมอ เพื่อให้ชีวิตของเราเป็นที่ถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญแด่พระองค์ลูกขอบคุณพระองค์และขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน